วันนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า ลูกของเราหรือเด็กเยาวชนเนี่ยเขามีความสนใจเขามีความพร้อมที่อยากจะ ฝึกทักษะด้านการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาใหม่ๆสามสัญญาณวันนี้จะเป็นตัวฟ้องจะเป็นตัวบอก และพ่อแม่ผู้ปกครองหรือโค้ชต้องคอยสังเกตและเราจะสามารถที่จะ create หรือคิดกิจกรรมอะไรให้เขาชอบและไปต่อได้อันแรกเลยคือสัญญาณแรกเลยดูว่าเวลาลูกของเราไปทดลองเล่นกิจกรรมต่างๆดูความสนใจ เขามีความกระหายในการอยากรู้อยากเห็นอยากลองเล่นสูงไหมถ้าสูงอันนั้นเป็นสัญญาณแรกละ เราไปต่อได้เขาเริ่มสนใจสัญญาณที่สองที่จะบอกว่าเขามีความสามารถ ในการที่จะโฟกัส กิจกรรมที่เขากำลังจะเล่นกีฬาที่เขากำลังจะเล่นสูงมากเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสูงคือเขารอได้ไหม รอต่อแถวรอคิวในการที่จะทดลองเล่น เพราะการรอ ที่จะทำกิจกรรมนั้นมันแสดงให้เห็นถึงความพร้อมด้านของสมาธิ แสดงให้เห็นถึงความอดทนของลูกน้อยของเราว่าเขาอยากที่จะสัมผัสเขาอยากที่จะรู้ ใน กีฬานั้นจริงๆสัญญาณสุดท้ายสัญญาณที่สาม ดูความกระตือรือร้นความแอคทีฟของลูกเราว่ามีความอยากจะขยับกายอยากจะเคลื่อนไหวเพราะธรรมชาติของเด็กคือชอบที่จะ วิ่งเล่นชอบที่จะเคลื่อนไหวอยู่แล้วเขามีสิ่งนี้อยู่ในตัวไหมสามสัญญาณเบื้องต้นนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่า ลูกของเรามีความสนใจลูกของเรามีความพร้อมที่จะพัฒนาทักษะ ต่างๆที่มันเป็นเรื่องใหม่ๆได้อย่างแน่นอน